สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ข้าวนาปรังนะครับ ข้าวกข เก้าห้านะครับ อายุเจ็ดสิบวันนะครับ กำลัง ออกรวงนะครับ รวงสวยๆดีนะครับ ข้าวสวยมากนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ผมเลยนะครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ